อ๋อเชิญคนไข้คิวต่อไปครับผม
สวัสดีค่ะคุณหมอ
อ๋อสวัสดีครับคนไข้เป็นอะไรมาครับ
เจ็บบริเวณหน้าอกค่ะ
อ๋อ อ๋อถอดกางเกงแล้วเชิญนั่งครับผม
เกี่ยวอะไรกันนะหมอ
เออไม่ใช่ครับอ๋อเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ อืม ไม่ทราบว่าคนไข้เป็นมาหลายวันหรือยังครับ
เป็นมา2 วันแล้ว
2 วันแล้วนะ คนไข้ชื่อ คุณหยิกหยอยหมอยดำปิกใช่ไหมครับ คุณหยิกหยอยหมอยดำปิกใช่ไหมครับ
ชื่อคุณปุ้ยค่ะชื่อคุณปุ้ยค่ะ
ไม่ใช่เหรอ อ๋อคุณปุ้ยอ๋อขอโทษครับหมอขอโทษนะครับหมอจำคนผิดนี่น่าจะเป็นคนไข้คิวต่อไป อ๋อ มีอาการยังไงบ้างครับ
เจ็บเจ็บบริเวณหน้าอกทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลยแน่นๆอยู่
อ๋อ
เอียงไปทางซ้ายก็เจ็บเอียงมาทางขวานี่ก็เจ็บ
อ๋อ คนไข้แพ้ยาอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่แพ้ค่ะ
ไม่แพ้นะเคยมีอาการมาก่อนหรือเปล่าครับ
ไม่เคย
ไม่เคยนะ
จ้ะ
เดี๋ยวหมอขอตรวจหน่อยนะครับ
ได้จ้ะ
หัวใจไม่มีปัญหานะครับ ปอดก็ปกติ แต่ว่ารูดือดำหน่อยนะครับ แต่ว่ารูดือดำหน่อยนะครับ เช็ดไอ้นู่นไหนเช็ดไอ้ วัสลีนอะไรบ้างนะครับรูดือ
คุณ หมอยังไม่เห็นที
อ๋อไม่เห็นนะครับขอโทษนะหมอขอโทษนะครับ อืม อาการของคนไข้หมอพอจะวินิจฉัยออกแล้วนะครับ เอาเป็นว่า คนไข้ลองถอดกระดุมเม็ดกลางดูครับ
จ้ะ
ถอดกระดุมเม็ดกลางออกนะครับ
อืม ถอดแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างครับรู้สึกดีขึ้นไหม
เออรู้สึกดีขึ้นค่ะ
หายแล้วไหม
หายแล้ว
เห็นไหม คุณหมอบอกแล้วว่าคนไข้น่าจะเป็นโรคนี้
เป็นโรคอะไรคะ
คือว่า คนไข้ติดกระดุมผิดนะครับคนไข้เอาหัวนมมาติดที่กระดุม คนไข้เอาหัวนมมาติดที่กระดุม แต่ไม่เป็นไรนะครับคนไข้ เพราะอาการแบบนี้หมอเจอบ่อย หมอเจอบ่อยเพราะว่า ส่วนมาก มันจะหย่อนยานนะครับหย่อนยาน หมอเจอบ่อยนะครับเพราะว่ามันใส่ผิดกันได้เพราะว่ามันยานนะครับยานมาถึงนี่ใช่ไหมคนก็เข้าใจผิดว่ามันเป็นกระดุมไม่เป็นไรหมอไม่เป็นไรหมอไม่ว่าอะไรนะ แต่ว่า วันหลังนี่หมอใส่กระดุมให้เนี่ย
ไม่เป็นไรอะไร
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ วันหลังก็คือ ก็ดูหน่อยนะครับเวลาใส่กระดุมก็ดูกระจกด้วย ถ้า ดูนะครับถ้าหัวนิ่มๆมันไม่ใช่กระดุม ดูนะครับถ้าหัวนิ่มๆมันไม่ใช่กระดุม หมอเจอบ่อยนะครับส่วนมากจะเจอในผู้สูงอายุ
จริงค่ะ
ครับ เพราะว่าส่วนมากคนสูงอายุเข้าใจผิดนะครับปกติมันจะอยู่ตรงนี้เห็นไหม พอไปอยู่ตรงนี้ปุ๊บมาคิดว่ากระดุมเอามาใส่พอใส่ปุ๊บตรงนี้ปั๊บ มันก็จะยึด หันซ้ายก็ไม่ได้หันขวาก็ไม่ได้มันจะตึงๆแล้วก็จะทำให้ปวด นี่ยังดีนะครับ
ทำไม
ที่ใส่มาข้างเดียวนี่ตรงนี้ดุมหนึ่งตรงนี้อันหนึ่งแล้วทีนี้ ต้องลุกนี่คนไข้ต้องเดินแบบนี้ครับ จะขยับไม่ได้เลยนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันล็อก
จริงเหรอ
เอาเป็นว่า หมอไม่ให้ยาก็แล้วกันนะ แต่หมอ เอาหมอให้เป็นหนังยางเต้น เอาไว้ผูกเวลาใส่เสื้อมันจะได้ไม่มั่วกับกระดุม เอาไว้ผูกเวลาใส่เสื้อมันจะได้ไม่มั่วกับกระดุม เอาเท่านี้น่าจะพอนี่ครับยึดไว้กับข้างหลังก็ได้ผูกแบบนี้ครับ นะโอเคขอบคุณมากครับเชิญครับ
หัวมองปัญญาอ่อน ลาดแล้วไม่มา
พอทีหลังมันจะไม่มั่วกับกระดุมจะใส่ง่าย หมอไม่คิดตังค์
โอเค
โอเคครับ
จิตร่างกูไม่มาเดี๋ยวหมอเบลอนี่ปัญญาอ่อน เบลอ
ใส่กระดุมระวังหน่อยนะครับ
เบลอบ้าไหม
อ๋อคิวต่อไปเชิญครับผม